ขึ้นไปตรงห้องประชุมอะนะ แล้วมาเจ้าเดียวให้คนอื่นไม่ได้มา ราชการ
ไม่เอานะ ที่จะให้ของคนอะไรนะ นี่ไง หน่วย
ดิฉันขออนุญาตเปิดประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการแปรรูปผักตบชวาในพื้นที่จังหวัดชัยนาทนะคะ นะคะ แล้วก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานกรรมการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดด้านความมั่นคง และรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้านเศรษฐกิจเป็นรองประธานกรรมการนะคะ โดยมีเรามีการประชุมทั้งในส่วนที่ห้องประชุมสำนักงานชลประทาน สิบสอง นะคะ แล้วก็มีทางออนไลน์ทางระบบซูมค่ะ โดยมีท่านพลเรือเอก คณพลนะคะ
ครับ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ชัยนาทและก็ท่านไม่ได้มาประชุมด้วยตนเองนะครับ ในส่วนของสำนักงานชลประทานที่สองโดยผมนายศุภเกียรติเมฆสินนะครับ เป็นผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมสำนักประชุมวันนี้นะครับ สืบเนื่องจากการเปิดศูนย์เรียนรู้ และต่อยอดการบริหารจัดการผักตบชวาอย่างยั่งยืนเขื่อนเจ้าพระยาสำนักงานชลประทานที่สองนะครับ ใจความใหญ่ก็สรุปได้ว่าการที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาควรให้เกียรติเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้และต่อยอดการบริหารจัดการผักตบชวาอย่างยั่งยืนเขื่อนเจ้าพระยาตามวันและเวลาที่เห็นสมควรต่อไป ลงพื้นที่ให้ความข้อคิดเห็นในวันที่ สิบเอ็ด สิงหานะครับ ก็แต่แต่เดิมก็คือเราได้กล่าวเรียนเชิญให้ท่านราชเลขาทางคุณอิทธิพงศ์นะครับ เป็นผู้บรรยายนะครับ เชิญครับ
ครับก็เรียนประธานนิทรรศการภายในอาคารนะครับที่เราจัดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นท่านประธานนะครับ ก็จะมีนะครับพร้อมถ่ายรูปร่วมกันนะครับ หลังจากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีก็จะเป็นปล่อยรถคาราวานรับปุ๋ยจากผักตบชวาเวน ที่จัดงานนะครับ คือหมายเลขสองด้านขวาบนนะครับ ก็จะเป็นผังบริเวณลานอเนกประสงค์ที่เราจะใช้จัดผาเคลื่อนที่นะครับ นี่ก็จะเป็นในผังเบื้องต้นในการ จัดงานวันที่ สิบสาม นะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นทาง จาก ตัวพิธีปะเป็นผ้าแพรสำหรับกดปุ่มเปิดเปิดป้ายนะครับ
สำนักงานชลประทานที่สองได้รับมอบหมายให้ ให้ดำเนินการเรื่องของขั้นตอนพิธีการต่างๆนะครับ เราได้กำหนดแผนผังไว้ไว้ตามเลขนะครับ จนถึงเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จากผลงานคราวที่แล้วเนื่องจากเรามี การรับรองแขกแขกชั้นผู้ผู้ใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็ตัดเรื่องของระบบตำรวจทางหลวงที่จะต้องมาช่วยอำนวยความสะดวกดูแลเส้นทางตลอดการเดินทางของประธาน ตอนนี้น่าจะต้องตัดไปนะครับ เพราะว่าคงคงไม่ไม่ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ในส่วนที่สองก็คือเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พบว่ามีจำนวนพอสมควร ซึ่งอาจจะเป็นเป็นอันตรายต่อผู้เข้าร่วมงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดเตรียมห้องรับรองแก้ไขนะผู้บรรยายคือผู้แทนสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาทและก็ผู้แทนกรมชลประทานนะครับ จุด C เป็นเรื่องการผลิตปุ๋ยหมักจากผักตบชวา